เมื่อวันที่ 21 ตุลาคม 2567 ณ ห้องปฏิบัติการคอมพิวเตอร์ชั้น 3 อาคารคณะวิทยาการจัดการ ผู้ช่วยศาสตราจารย์พนิภาเดชพล คณบดีคณะวิทยาการจัดการ มหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี เป็นประธานเปิดการอบรมในการใช้ AI เพื่อพัฒนาผลงานวิชาการและการวิจัย ซึ่งจัดโดยคณะวิทยาการจัดการ สำหรับการอบรมในครั้งนี้มีคณาจารย์ของคณะวิทยาการจัดการ คณะครุศาสตร์ คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี บุคลากรสายสนับสนุนของคณะวิทยาการจัดการและบุคคลภายนอก เข้าร่วมการอบรมจำนวน 43 คน โดยภายหลังเสร็จสิ้นการอบรม ผู้เข้ารับการอบรมจะมีผลงานทางวิชาการ เพื่อนำไปใช้ในการขอกำหนดตำแหน่งทางวิชาการ ในระดับที่สูงขึ้นได้ บุคลากรสายวิชาการจะสามารถผลิตผลงานได้อย่างต่อเนื่อง เพื่อนำไปใช้ขอรับค่าตอบแทนพิเศษ และการต่อสัญญาจ้าง และนอกจากนี้บุคลากรสายวิชาการ จะมีผลงานทางวิชาการในการเป็นอาจารย์ผู้รับผิดชอบในหลักสูตร ตามเกณฑ์มาตรฐานหลักสูตร พ.ศ. 2565 โดยมีอาจารย์ดร.สุขยืน เทพทอง ผู้เชี่ยวชาญการใช้ AI ในการวิจัยและการเขียนตำราวิชาการ เป็นวิทยากร สำหรับการอบรมในครั้งนี้กำหนดจัดขึ้นเป็นระยะเวลา 2 วัน คือในระหว่างวันที่ 21 และ 22 ตุลาคม 2567 ในรูปแบบของการบรรยายและการฝึกปฏิบัติการในการใช้ AI ในการพัฒนาผลงานทางวิชาการ